สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Five Nights 3D นะครับผม ซึ่งเสียงเมื่อกี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับผม เอาละครับผมคลิปนี้เราก็จะมารีวิว 4 ตัวด้านล่างของผมนะ ไม่รวม Secret กับ กดแอดเอนโดเฟสดี้นะครับผม ก็จะเป็น 4 ตัวด้านล่างนี้นะ ที่เป็นระดับ Nightmare นะครับผม แล้วก็ เหมือน Five Nights 3D เขาจะอัปเดตอีเวนต์เทพเจ้ามาหรือเปล่า พวกเทพเจ้าสุดนะครับผมก็จะมีตัวระดับ Epic ไปถึง Apex เลยนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของ unit ที่ต้องใช้เหรียญอีเวนต์ซื้อนะครับผม มี event pass เหมือนเดิม แล้วก็มี trick ที่จะเป็น quest นะครับผม ซึ่ง quest นั้นเนี่ยจะได้ในส่วนของเหรียญแล้วก็ กล่องแล้วก็ soul นะครับผม ซึ่งกล่องก็คือกล่องนี้นะครับผม ทุกคนคิดว่าเอ้ยมันกล่องเอาไปสุ่มอะไร เอาไปสุ่มตัวที่อยู่ในตู้เนี่ยฮะ แต่ว่าโอกาสออกเนี่ยจะเยอะขึ้นนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น Apex นะครับผม Apex ในตู้เนี่ย โอกาสที่จะได้คือ 0.002 นะฮะ แต่ว่าในกล่องนี้คือ 0.1 นะครับผม ส่วนระดับ Nightmare เนี่ยคือ 0.01 อันนี้ 1%นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วน Event Pass tier สุดท้ายก็จะเป็นกล่องเหมือนเดิมนะครับผม คลิปต่อไปสำหรับ Five Nights 3D ขอย้ำนะว่าสำหรับ Five Nights 3D เท่านั้นนะ คือการเปิดกล่อง 200 กล่องนะครับผม ก็กล่องนี้นี่แหละ เดี๋ยวผมขอเวลาไปฟาร์มก่อน ก็วันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของตัว นี่นะครับผม เอเลียนเอนโดอะไรวะ อ่านไม่ออก เป็นการโจมตีระดับ Blessing นะครับผม damage 6,000 ไป 10,000 ระยะ 25 ไป 30 cooldown 2 ไป 1.8 ส่วน stat ก็ S S S B บวก A ต่อไปเลสลี่นะครับผม AOE บวก summon damage 275 ไป 500 ระยะ 22 ไป 30 cooldown 0.1 ไป 0.1 นะครับผม skill ก็คือจะ summon ตัวออกมาซึ่งจะ คูณ 100 จาก damage ปัจจุบันของเขาอะสมมุติว่าเขา damage 500 ใช่ไหม เลือดก็จะเป็น 50,000 เนาะจากตัวที่ summon มา stat ก็ A บวกทั้งนั้นเลยนะผม ต่อมาเป็นตัวนี้นะโบเออะไรก็ไม่รู้ โคน AOE บวก slow damage 250 ไป 500 ระยะ 27 ไป 35 cooldown 0.1 นะครับผมทำการ slow 50%เป็นตัวต้นเกมนะครับผม 4,000 เนาะ แต่บางด่านอาจจะต้องใช้ตัวเสริมอย่าง ตัวต้นเกมที่ราคาวางถูกนะครับผม ต่อไป บอนดิเอนโดบอนนี่ปะ อ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรขนาดนั้นนะ อ่านเท่าที่อ่านได้เนาะ เป็นการโจมตีแบบ AOE นะครับผม damage 1,000 ไป 2,500 ระยะ 20 ไป 25 แรง 10.8 ไป 10.8 นะครับผม skill ก็คือเขาจะทำการ slow ศัตรูที่อยู่รอบวงของเขา 35% นะ ส่วนถ้าศัตรูเนี่ยโดนโจมตีจากมันนะผมจะทำการ slow 75% นะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับผม ด่านที่เราจะไปรีวิวก็ด่านอีเวนต์นี่แหละครับผม ไม่ต้องไปไหนไกลมาก ก็ถ้าได้ยินเสียงขัดอะไรเช่นหมาหรือพัดลม หรือว่าคนที่กำลังพูดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เสียงผมสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว เสียงผมสู้พวกนี้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ถ้าได้ยินเสียงอะไรขัดๆก็ต้องขออภัยด้วย ไม่มีห้องสำหรับตัวเอง ห้องมันก็ได้ยินเสียงอะ <laughs> เสียงมันก็ต้องผ่านไปเข้าห้องผมแน่ๆ บอกเลย คลิปสำหรับ Five Nights นี่อาจจะลงนะช้าหน่อยนะครับผม เพราะว่าผมก็ต้องไปฟาร์มกล่องด้วยนะ แถมผมไม่ได้มีเวลาไปฟาร์มบ่อยขนาดนั้น เพราะว่าผมต้องเรียนด้วยไง กลับบ้านมาทีก็ต้องมานั่งทำการบ้านนะฮะผม จะได้ฟาร์มที ฟาร์มได้แค่ 50 กว่ากล่องอะ แต่อันนี้ผมเพิ่งเข้ามาเล่นไงครับผม มันเลยยังไม่มีกล่องเนาะ ผมไม่ได้หมุนหรอ อ๋อ ไม่ได้หมุนจริงด้วย ก็ว่าอยู่ทำไมเป็นแนวตั้ง เอาล่ะ เกมอะไรดี <laughs> เกมอะไรดี อ่ะ เกม 2ก็เกม 2 อ่ะ เอามา เกม 2 ไหนแม่เลือกไป เกมนี้ชิวๆครับ ง่ายๆ ด่านอีเวนต์เหมือนด่านทุกด่านที่เป็นอีเวนต์มาก่อน เอาเกม pause เกม pause มาตกเขา ด่านก็จะเป็นด่านที่อยู่บนท้องฟ้าทั้งนั้นเลยนะครับผม ก็มันอีเวนท์ที่เกี่ยวกับพระเจ้าเนาะ พวกเทพซุสอะไรนู่นนี่นั่นนะครับผม เดี๋ยวผมขอวางตัวต้นเกมอะไรให้เสร็จสรรพแล้วเดี๋ยวขอฟาร์มเงินแป๊บนึงนะ ด่านมันยาก ด่านมันยากอยู่ลิง ถ้าเราเลือก Hell Mode นี่เด้งเลือดไม่พักเลยนะครับผม เอาเป็นนี่ก็แล้วกัน เรามารีวิว เราไม่ได้มาเล่นจริงๆจังๆ ดู stat แล้วดูตัวเราด้วย มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น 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 4,000 วางเลย เดี๋ยวผมขอวางก่อนนะครับผม ฮะ เออ ไป หนึ่งตัว โอเค damage เริ่มต้น 500 ระยะ 33.8 cooldown 0.1 นะอัปเกรด 5,000 damage เป็น 700 ระยะ 37.5 cooldown 0.1 อัปเกรด 8,000 damage 800 ระยะ 40 cooldown 0.1 อัปเกรด 1,000 damage จะเป็น 1,000 ระยะ 43.8 cooldown 0.1 รวม buff ในส่วนของ Shadow เรียบร้อยแล้วนะครับผม บอกเลยว่าตัวต้นเกมที่ดีของแท้นะครับผมเป็นโคน AOE ด้วยนะ slow 50% ด้วยนะครับผม ก็ต่อไปเดี๋ยวตัวนี้เลยก็แล้วกันนะผมเลสลี่ตัวจากซีซั่นที่แล้วเนาะ ผมก็ได้มานะ buff ผมก็ไปสุ่มได้ในส่วนของ Spring Lock น้อยนะ เขาจะทำการโจมตีเป็นโคน AOE บวก summon นะ ซึ่งถือว่าใช้ได้เลย ผมว่าเริ่มไม่ใช่แล้ว ผมเริ่มแปลกๆแล้วกูแลนมาหน่อย บอกเลยผมบอกแล้วตั้งแต่ wave 7เนี่ย ชิบหายแน่นอน ผมไม่ได้เอาตัวนั้นมาเว้ยหลอดสกอตไม่มีตัว stun แต่ผ่านไปได้ผ่านไปได้ผ่านไปได้ ขอวางก็เลยแอดก่อนนะครับผมเพื่อให้แน่ใจว่าเราจะไม่ โอละเฮเลือดฐานแตกนะครับผม ผมขอวางชิดตรงนี้เลยก็กัน เดี๋ยวผมขออัพหนึ่งตัวนะครับผมเลฟลี่ เดี๋ยวไม่ไหว แค่โกเลแอดตัวเดียวนี่ก็แทบจะกินมือเขาอยู่แล้วนะครับผม damage เริ่มต้นของเลสลี่นะครับผม 1,078 นะครับผมระยะ 42.8 cooldown 0.122 นะครับผมอัพเกรด20,000 damage จะเป็น 1,372 ระยะ 46.7 cooldown 0.122 อัปเกรด30,000 damage 1,764 ระยะ 52.5 cooldown เท่าเดิมนะอัปเกรด40,000 ตันแล้วนะผม damage เป็น 1,960 ระยะ 58.3 cooldown เท่าเดิมนะผม แสดงว่าเลือดตัวที่เขา summon มาน่าจะอยู่ที่ 196,000 นะ ถ้า ไม่ผิดหรือเปล่า พันหมื่นแสน เออ ใช่ 100,000 เพราะว่าเขามี buff ในส่วนของ Spring Lock นะครับผม ส่วนตัวต่อไป อีกสองตัวเดี๋ยวมาเล่นใหม่เล่นใหม่ อีกสองตัวเดี๋ยวมาเล่นใหม่ เพราะว่ามันใกล้จะจบด่านแล้วเนี่ย เราขอเล่นใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับผม เพราะว่ารีวิวไม่ครบเนาะ ก็เดี๋ยวเรารอให้บอสออกมาแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นใหม่กันเลยนะครับผม เอาล่ะผม V15 แล้วนะ ถ้าเมื่อกี้ได้ยินเสียง วูวูเวเวอะไรก็ขออภัยด้วยนะผม V15 แล้ว รอต่อไป เอาละครับผมบอสออกมาแล้วนะ เลือด อ้าวเลือดทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ เดี๋ยวมันเลือดแปลกๆอ่ะ <laughs> ทำไมเลือดแปลกๆอ๋อโดนเราชนไปด้วยอ่ะเรียบร้อยแตก <laughs> เดี๋ยวเล่นใหม่หนึ่งรอบนะผม เพราะว่าเรายังมีอีก2ตัวที่ยังไม่ได้รีวิวนะ เอาละครับผมมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม เลือกโหมดเดิมเกมเดิมคืนเดิม แล้วก็ที่เดิมๆที่เราอยู่ตรงนั้นนะบอม โอเคที่เดิมจริงด้วย อะ อ้าว รีตัวทำไม <laughs> นึกว่าตกเขา วางตัวต้นเกมเหมือนเดิม เลือกบัฟเดิม วางตัวนี้ไปนะครับผมต้นเกมไปหนึ่ง auto skip ไปเลยดีกว่า แล้วก็อัพไป เอ้าปุ่มอัพไม่ขึ้น เอา เริ่มแปลกๆแล้ว อัพไปให้เต็ม ในกาดออกไป เขาวางก็แลนอนนะฮะผม ไม่ใช่หรอกกันเหนียวไว้อุ่นใจกว่า มาแล้วตัวนี้ เลือดดึกบำบันทั้งนั้นเลย อัพตันเรียบร้อย นะครับผม มาครับผม ตัวนี้ โห อะไรวะเนี่ยนึกว่าขี้ก้างแมง โหย วางทีแรกนึกว่าขี้ก้างแมงนะเนี่ย นะฮะผม damage เริ่มต้น 13,920 ระยะ 32.8 cooldown 2วินะครับผม again 18,000 damage จะเป็น 17,400 ระยะ 35.4 cooldown 1.9 นะฮะเกรด 22,000 damage 28,880 ระยะ 36.8 cooldown 1.8 นะผมอาเกรด 25,000 นะ damage ก็จะเป็น 23,200 ระยะ 39.4 cooldown 0.1 นะอ่ะ 0.1 เหรอ อ่ะ 0.1 หรือยังไง อ๋อ 1.8 ว่าน่าจะมองตัวนี้เนาะ แล้วก็ต่อไปเป็นตัวนี้โหอะไรวะเนี่ยก้างแมนอีกแล้ว มาก้างแมนคุง โหยขี้ก้างแมนเหมือนกันนี่หว่าตระกูลเดียวกันปะเนี่ย นะครับผม damage 2,700 ระยะ 30 จุด8นะครับผมอาเก14,000 damage 30,000 เอ้ย 3,000 ระยะ 33 cooldown 0.8 อาเก16,000 damage 3,300 ระยะ 34.5 cooldown 0.8 อาเก18,000 max แล้วนะครับผม damage จะเป็น 3,750 ระยะ 37.5 cooldown 0.8 นะครับผม โหตระกูลเดียวกันแน่ๆเลยพวกเขา ส่วนตัวละครพวกนี้นะฮะ วางได้ทีละสองตัวนะ เอ้ย ตัวนี้ เอ้ย ตัวนี้วางสามตัวเลยเหรอ เอ้ย ตัวนี้วางสามตัวเลยเหรอ อุ้ย ตัวนี้เอาสามตัวเลยเหรอ โอ้ดี คล้ายๆกับตัว Scarecrow Foxy ปะตัวที่มันได้จาก End Raid ของฮาโลวีนอะ โอ้ว่าตระกูลเดียวกัน ไม่ใช่ตระกูลก้าเมนนะ ตระกูลการวางสามตัวเนี่ย หรือว่ามันมี Nightmare ตัวอื่นอีกบ่วะที่วางได้สามตัวเนี่ย โหสามตัวอย่างนี้ก็โหดดิ โหดอยู่สลับผู้เล่นมือใหม่มือหนึ่งอะมือฉกาจเลย ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผม คลิปหน้าสำหรับ Five Nights 3D วงเล็บ Five Nights 3D เท่านั้นนะครับผมจะเป็นการสุ่มกล่อง 200 กล่องนะครับผมขอเวลาไปฟาร์มสักครู่นะครับผมไม่น่าสักครู่หลายวันเลยแหละ กว่าจะได้ 200 กว่ากล่องอะ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันครับผม บ๊ายบายครับ